กลับมาแล้วครับ เอ๊ะวันนี้กลับมาเร็วจัง จัดการงานทางสปาเสร็จแล้วนะ ก็เลยกลับมาเร็ว หมู่นี้เธอทำอะไรบ้างล่ะเนี่ย ในหมู่บ้านมีสวนดอกไม้อยู่ ฉันก็เลยอยากหาอะไรทำบ้างนะ สวนแห่งนี้เหมาะกับการปลูกดอกไม้จริงๆนั่นแหละ ปลูกออกมาได้สวยเลยนี่ อุ๊บ อย่ามาทำลายผลงานของคนอื่นสิ ไว้ฉันปลูกให้เธอคืนก็ได้นี่นะ ถ้ายังเด็ดอีกแล้วก็ฉันจะโกรธแล้วนะ ครับครับ ฟิว มีอะไรเหรอ เปล่า ก็แค่เห็นอีกาบินผ่านนะ อีกา เลิกคุยเรื่องนี้เถอะ เพื่อที่จะได้กลับถึงบ้านเร็วๆ ฉันยอมไม่กินข้าวเที่ยงเลยนะ ในบ้านยังพอมีกับข้าวเหลืออยู่บ้าง งั้นเราเข้าบ้านกันเถอะ เรื่องที่นักล่าแวมไพร์วางยาตระกูลโลเปเตอร์ก็เงียบไปเลยแบบนี้เหรอ แม้ตอนประชุมพวกรัฐบุรุษอาวุโสจะไม่พูดอะไร แต่ทุกคนก็ต่างดูออกว่าพวกเขากำลังปกป้องทาสเลือดคนนั้น นั่นสินะ ไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากรัฐบุรุษอาวุโส เกรงว่าตระกูลโลเปเตอร์จะเริ่มตกต่ำแล้วล่ะ ลัวอี บุตรชายคนที่สองของพวกเขามีสายเลือดบริสุทธิ์นี่ ถ้าพึ่งเขาก็น่าจะยังพอได้อยู่แล้ว นี่นายไม่เคยได้ยินเรื่องที่ลัวอี้ไปมีความรักกับทาสเลือดผู้น่าสงสัยคนนั้นน่ะเหรอ พระเจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าดูเหมือนจะมีหวังแล้วล่ะสิ พรึบ ลัวเตอ ท่านเมลิ พ่อของลิเลีย พอจะมีเวลามาคุยกันหน่อยไหม หมู่นี้พวกปากมากมักจะนินทากันอย่างโจ่งแจ้งขึ้นเรื่อยๆ ท่านเป็นคนที่รับผิดชอบหน้าที่ใหญ่โตอย่าไปถือสาพวกที่ไม่มีความรู้ต่ำกว่าเลย ขอบคุณครับ ผมรู้ดีว่าผมกำลังทำอะไร ถ้าหากพวกเรา เมจิล่า โลเปเตอร์ ได้สมรสสัมพันธ์ไมตรีกัน ฉันว่าไม่น่าจะมีใครกล้าพูดนินทาอะไรอีก เป็นเพราะลัวอีไม่เข้าใจถึงเหตุผลนี้ตั้งแต่แรกนั่นแหละครับ ทำให้คุณหนูลิเลียต้องเสียใจซะได้ อย่าเข้าใจผิดไปเลยที่ฉันพูดเรื่องนี้อีกครั้ง ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆ แต่แค่หวังว่าพวกเธอจะลองคิดทบทวนถึงการสมรสนี้อีกครั้ง ในฐานะพ่อมันก็ไม่มีทางเลือกอะนะ หมู่นี้ลิเลียเองก็มีอาการซึมเศร้า คู่หมั้นคนอื่นที่เราจัดหาให้ เธอก็ปฏิเสธไปหมด สุดท้ายก็โวยวายขึ้นมา บอกว่าไม่อยากแต่งงานกับใครนอกจากน้องชายของเธอ การต้องการเห็นลูกสาวของตัวเองผอมลงในทุกๆวัน ฉันเองก็รู้สึกเจ็บปวด ฉันหวังว่าเธอจะได้รับรู้ถึงความรักของน้องสาวฉันนะ ตอนนี้คนที่มีอำนาจที่สุดในรัฐบุรุษอาวุโสคือยาแห่งตระกูลเมลิจินา หากเป็นไปด้วยดี ฉันกล้ารับรองเลยว่าน้องชายของเธอจะเป็นรัฐบุรุษอาวุโสรุ่นต่อไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหวังว่าเธอจะช่วยคิดหาวิธี ผมจะพยายามครับ ฝากเธอด้วยนะ ท่านเมลิเกรงใจแล้ว ผมเองก็หวังอยากให้เรื่องแต่งงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเหมือนกันครับ นายคิดจะจัดการยังไงกับเรื่องในตระกูล อะไรที่ทำได้ฉันก็ทำไปหมดแล้ว ว่าแต่นายเถอะทางครอบครัวนายเป็นยังไงบ้าง ทางครอบครัวฉันก็เหมือนเดิมแหละ ฉันก็ถูกปล่อยปละละเลยมาตั้งแต่เด็ก <laughs> แล้วตาของนายดีขึ้นแล้วหรือยัง เรื่องนั้นฉันสามารถควบคุมสีของดวงตาให้เป็นบางครั้งนะเพราะว่าถ้ามีสองคนตาคนละสีคนอื่นจะตกใจกลัวเอาได้นะ แต่ฉันกลับคิดว่ามันเท่เดียวนะ <laughs> งั้นเหรอ จริงสิ คืนนี้นายจะกลับคฤหาสน์ใหญ่ไหม พรุ่งนี้เช้ายังมีเรื่องที่ต้องจัดการ เห็นนายไปไปมามาแบบนี้แล้วน่าจะเหนื่อยน่าดูเลยนะ ไม่หรอก เพื่อรักษาชีวิตของเราในตอนนี้ อี้ต้องลำบากจริงๆ ช่วงเวลาแบบนี้มันจะอยู่ได้ยาวนานถึงเมื่อไหร่กันนะ ฉันไปแล้วนะ ระวังตัวด้วยนะ ตึก นายสะกดตามรอยฉันเหรอ เกมซ่อนแอบ เกมครอบครัวอะไรแบบนี้ของพวกนาย แค่ตรวจสอบนิดหน่อยก็รู้แล้ว ฉันเคยเตือนนายไปแล้วนี่ว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของฉัน ดูสภาพนายในตอนนี้สิ มันไม่เหมือนผู้ใหญ่เอาซะเลย ดื่มนี่ซะ ตั้งแต่ที่อยู่กับเธอ นายก็ดื่มเลือดน้อยลง นายไม่รู้หรือไงว่าแบบนั้นมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายตัวเอง เพียง ฉันไม่ดื่มเลือดสกปรกที่ไม่รู้ที่มาที่ไปแบบนี้หรอกนะ เจ้าแต่ใจมันน้อยๆหน่อย มีขอบเขตบ้าง เพราะความเอาแต่ใจของนาย ถึงได้ทำให้ตระกูลของเราต้องมีปัญหา ในฐานะคนในตระกูลโลเปเตอร์ นายไม่คิดจะรับผิดชอบหน่อยหรือไง ช่วงนี้ฉันก็พยายามให้ความร่วมมือนายกับสภารัฐที่สุดแล้ว งานปกตินั้นไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกแล้วนายจะให้ฉันทำยังไง ตอนนี้ตระกูลเมลิจิน่ายินดีที่จะช่วย แต่ข้อแลกเปลี่ยนคือนายต้องแต่งงานกับคุณหนูลิเลีย ไม่มีทาง ฉันจะไม่ยอมให้นายเลี้ยงทาสเลือดมนุษย์คนนั้นต่อไป แต่การแต่งงานครั้งนี้นายจะต้องตกลงเท่านั้น ไม่อย่างนั้น ฉันจะเสนอหลักฐานที่ตู้เสี่ยวเซินสมรู้ร่วมคิดกับพวกนักล่าแวมไพร์ให้กับทางสภาได้รู้ แล้วก็จะลงมือฆ่าเธอด้วยตัวเอง <laughs> นี่นายแบล็กเมย์ฉันเหรอ นายเป็นคนใช้ชื่อของตระกูลโลเปเตอร์ บังคับให้ฉันทำแบบนี้เองไม่ใช่เหรอ ที่ฉันทำไปทั้งหมดก็เพื่อนาย อีกอย่างคุณหนูลิเลียเองก็รักนายจริงๆ ถ้านายแต่งงานกับเธอ ทุกคนจะต้องยินดีอย่างแน่นอน ฉันไม่ต้องการความยินดีของพวกนาย ถ้านายยังอยากให้ชู้ของนายปลอดภัยดี ก็ตกลงซะ ฉันจะให้เวลานายไปคิด ถ้าพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนายยังไม่มา ปฏิเสธ ฉันจะถือว่านายตกลงพรึบ แล้วโลอี้ทำไมกลับมา ไม่เป็นไร ร่างกายของฉันกลับมาเป็นปกติแล้ว เสี่ยวเซิน เธอเชื่อใจฉันไหม ฉันเชื่อใจนาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็ยังอยากอยู่เคียงข้างนาย พรึบ ท่านเมลีเหรอครับ ผมหลัวเต๋อเองนะครับ ลั่วอี้เขาตกลงแล้วครับ นี่นายตกลงแต่งงานกับลิเลียจริงๆเหรอ มาแล้วเหรอ ปิดประตูก่อน เอ๊ะ นายกำลังเก็บของ ฉันคิดดีแล้ว ฉันจะใช้โอกาสที่พวกเขาตายใจ เพราะคิดว่าฉันตกลงแต่งงาน มาจัดการเรื่องทางนี้ จากนั้นฉันก็จะไปที่ห่างไกลที่พวกเขาหาไม่เจอกับเสี่ยวซึน นายหมายความว่านายจะหนี เป็นไง นายจะไปกับฉันไหม คำพูดสองประโยคนี้ของนาย มันดูอบอุ่นจังเลยนะ ทำให้หน้าฉันแดงใจเต้นรัวๆเลย เวลาเที่ยงคืนนี้ของวันพรุ่งนี้ จุดนัดพบของเสี่ยวเซินคือสามแยกที่ภูเขาด้านหลังของกระท่อม ทางนั้นค่อนข้างปลอดภัย หากไม่มีเวลาพอที่จะซุ่มโจมตี ถึงแม้จะถูกสะกดรอยตาม ก็จะถูกจับตัวได้ยาก ว้าว นายวางแผนไว้แล้วเหรอเนี่ย ฉันจริงจังนะ เดิมทีเราก็ต้องการเลี้ยงครึ่งเผ่าโลหิตครึ่งมนุษย์ที่ไม่กลัวเครื่องเงินและน้ำมนต์ แต่เมื่อเทียบกับเผ่าโลหิตแล้วแกมันดูเหมือนมนุษย์มากกว่า ถือเป็นความล้มเหลวจริงๆ นี่แกเป็นคนรับใช้ของตระกูลโลเปเตอร์งั้นเหรอ แต่ตายไปเสียยังดีกว่า ทำให้ตระกูลของเราขายหน้าจริงๆ ฉันไม่มีลูกชายอย่างแก แม้ว่าในนามนายจะเป็นข้ารับใช้ของฉัน แต่สำหรับฉันแล้ว นายคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันตลอดไป ทุกครั้งที่ฉันถูกคนอื่นทอดทิ้ง นายจะเป็นคนแรกที่ยอมรับฉันเสมอ ก่อนหน้านี้ ฉันเคยพูดไปแล้วไม่ใช่หรือไง ตั้งแต่วันที่นายใช้เลือดของนายเพื่อช่วยฉัน ชีวิตของฉันก็ได้กลายเป็นของนายไปแล้ว นับตั้งแต่ตอนนั้น ฉันเองก็เคยพูด ฉันไม่ต้องการให้นายทำตามหน้าที่ของข้ารับใช้ ฉันอยากให้นายทำตามความตั้งใจของตัวเอง และอยู่เคียงข้างฉันตลอดไป แน่นอน นึกย้อนหลัง นี่เธอจะยอมหนีไปกับฉันไหม หลัวเต๋อพบที่นี่แล้ว ไว้ฉันจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังทีหลัง ที่แห่งนี้เหมือนโลกในความฝัน ทุกคนกำลังสะกดจิตตัวเอง แต่ว่าฝันก็ต้องมีวันตื่น ถึงเวลาต้องตื่นมาพบกับความจริงแล้ว ตึกตึก ไม่เจอกันนานเลยนะ เสี่ยวเซิน เธอเป็นใคร ฟึบ คุณเป็นใครน่ะ ใบหน้าและดวงตาของเธอ เสี่ยวเซิน เธอจำฉันไม่ได้แล้วเหรอ ก็ไม่แปลก เพราะตอนนั้น ตอนที่เธอจากไป เธอยังเด็กอยู่นี่นะ อย่าเข้ามานะ คุณคือแวมไพร์ที่หลัวเต๋อส่งมาใช่ไหม ตอนแรกฉันคิดว่าพวกเธอเห็นใบหน้าของฉันแล้ว เธอจะเข้าใจซะอีก ดูเหมือนว่าฉันมองโลกในแง่ดีเกินไป ฟังนะเสี่ยวเซิน ฉันคือน้องสาวฝาแฝดของแม่เธอ น้าเฟ ของเธอไง เอ๊ะ น้าเฟ ในอดีตทาสเลือดของลั่วอี้ชื่อเฟ และตอนนี้เธอคนนี้ก็บอกว่าตัวเองชื่อเฟและเป็นน้องสาวของแม่ เฟคือคนที่เคยเป็นทาสเลือดคนโปรดของลั่วอี้ ที่ลั่วอี้สนใจในตัวเธอ ก็เพราะว่าเธอดูคล้ายกับเธอคนนั้น ไม่มีทาง ทำไมถึงมีเรื่องบังเอิญขนาดนี้เกิดขึ้นได้ โกหก ฉันไม่เคยได้ยินว่าแม่มีน้องสาว อีกอย่างคุณเองก็ดูไม่เหมือนมนุษย์ ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันไม่ใช่มนุษย์ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะสกุลโลเปเตอร์ หากเธอยังอยากยุ่งเกี่ยวกับแวมไพร์ต่อไป เธอก็จะมีจุดจบแบบเดียวกับฉัน ฉันเชื่อใจลั่วอี้ เขาจะไม่มีทางทำร้ายฉันเด็ดขาด เขาจะแต่งงานกับคนอื่นแล้ว แต่เธอกลับยังเชื่อใจเขาอยู่อีกงั้นเหรอ ดูแล้วเธอคงไม่รู้เรื่องสินะ แม้จะเป็นอย่างนั้น เธอก็ยังอยากจะอยู่เคียงข้างเขางั้นเหรอ จู่ๆคุณก็ปรากฏตัวขึ้น เพียงเพราะอยากจะโน้มน้าวให้ฉันไปจากลั่วอี้งั้นเหรอคะ เธอก็เข้าใจดีนี่ แล้วฉันก็ต้องการให้เธอมาเป็นหนึ่งในสมาชิกนักล่าแวมไพร์ผู้ช่วยเราทำการปฏิวัติของมนุษย์ให้สำเร็จ คุณเป็นนักล่าแวมไพร์ ถ้าอย่างนั้นคุณกับหมิงเจอเหยียนก็ ถ้าเธออยากรู้มากกว่านี้ก็ให้มาหาฉัน แล้วฉันจะพาเธอไปพบกับบุคคลที่สำคัญ ขอให้เธอเชื่อใจฉัน หรือว่าบุคคลที่สำคัญที่เขาพูดถึงจะหมายถึงเฟ ดูเหมือนเธอจะเริ่มเข้าใจสถานการณ์แล้วสินะ ในฐานะของน้าของเธอ ฉันไม่อยากเห็นเธอทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปกับฉันเถอะนะ ไม่ค่ะ แม้ว่าจะต้องไปจากลั่วอี้ ฉันก็จะไม่เข้าร่วมองค์กรนักล่าแวมไพร์เด็ดขาด ฉันหักหลังเขาเหมือนกับที่คุณทำไม่ได้หรอกนะ จะหมกมุ่นก็ให้มันมีขอบเขตซะบ้าง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเธอไปไหนหมด เพี้ย ไปรู้สึกกับศัตรูของครอบครัวแบบนี้ เธอไม่รู้สึกผิดต่อพ่อแม่ผู้น่าสงสารบ้างเลยหรือไง หรือเธอคิดว่าความรักสามารถแก้ไขทุกอย่างในโลกนี้ได้ อย่าไร้เดียงสาไปหน่อยเลย ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น แต่ฉันก็ยัง หวังว่าเธอจะไม่รู้สึกเสียใจในภายหลังกับสิ่งที่เธอได้ทำอยู่ในวันนี้ และในเมื่อเธอไม่ยอมไปกับฉัน แต่โดยดี ฉันก็จะไม่บังคับ แต่ว่า ตอนนี้ เธอง่วงมาก ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความฝัน บอกฉันมา ต่อจากนี้เธอกับลั่วอี้ มีแผนอะไรกัน ตอบฉันมา เที่ยงคืนของวันนี้ เราจะไปพบกันที่สามแยกที่ภูเขาด้านหลังของกระท่อม และหนีไปด้วยกัน คิดจะหนีจริงๆด้วย ดีนะที่ฉันมาทัน เอาล่ะ เธอหลับไปเถอะ ขอโทษนะ ที่บอกว่าจะไม่บังคับเธอ ฉันโกหก ท่านเฟ ดีมาก พวกเธอรีบส่งสองพี่น้องคู่นี้กลับไป คนที่เหลือให้รอซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่ ถ้าเจอแวมไพร์ก็ให้ฆ่าทันที ครับ เสี่ยวหลิง เสี่ยวหลิง โทษที พอดีของต้องเตรียมเยอะไปหน่อย ก็เลยมาช้า อี้เล่ารายละเอียดให้เธอฟังแล้วยัง เอ๊ะ กับดักฟึบ ฟิว นักล่าแวมไพร์ มีกี่คนกันแน่ สองพี่น้องคู่นั้น น่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว จะต้องหาทางหนีไปจากที่นี่ให้ได้แล้วไปแลอานอี้ ฟึบ บัดซบ รอฉันก่อนนะ พ้นคืนนี้ไปพวกเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้ว ฟึบ คลื่น ถนนสายนี้เมื่อกี้ถูกกีดขวางเอาไว้ หรือว่าจะเป็นหลัวเต๋อ ไม่มีทาง ในระยะเวลาที่สั้นขนาดนี้ เขาไม่มีทางวางแผนทั้งหมดนี่ในการขัดขวางเราได้ ปัง ฟุบ โครม แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าพวกแกเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นเผ่าโลหิตหรือมนุษย์ ถ้ามาขวางฉัน มันต้องตาย ตูม ยิง ฟุบ ฟิว อาวุธพวกนี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ พวกแกรีบปรากฏตัวออกมาเสียดีกว่า ฉันจะได้รีบๆจัดการพวกแกซะ ฟุบ เอ๊ะ เซิน นี่แกกล้าใช้พลังฉัน ฉันจะฆ่าหล่อนซะ จึก ฟุบ ร่างกายชาไปหมด ห้ามเลือดไม่ได้ น้ำมนต์ ฟิว เป็นตุ๊กตาหรอกเหรอ เราประมาทเกินไป ฟุบ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากองกำลังทั้งหมดของเราจะมาแพ้กับตุ๊กตาแค่ตัวเดียว ทุกอย่างเป็นไปตามที่ท่านเฟคาดการเอาไว้จริงๆ เฟ